สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พบกับน้องการอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้การจะพาไปดูรถเก๋งผ่อนถูกนะคะ เกียร์ออโต้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้รถเก๋งแบรนด์หลักนะคะ Honda Brio นะคะ เป็นรุ่นที่ใครหลายคนตามหานะคะ น้องมาในราคา 199,000 บาท ฟังไม่ผิดค่ะ 199,000 บาท เป็นรถปี 2013.2014 นะคะ ค่างวดนะคะ สามารถเลือกได้เลยว่าจะผ่อน 3,000 กว่าบาท 84 งวด หรือจะผ่อน 4,000 นะคะ 72 งวดเท่านั้น คันนี้นะคะ ตัวรถเขามาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ มีสเกิร์ตแต่งให้รอบคันเลยนะคะ ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ไฟหน้าเดิมทุกอย่างเดิมนะคะ รับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือไฟไหม้นะคะ ไม่มีรถตัดต่อแต่อย่างใดนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวดูตัวล้อ ล้อเขาจะเป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กของ Honda เป็นล้อแม็กขอบ 14 นะคะ ถ้าใครที่อยากได้ล้อแม็กแต่งซิ่งก็สามารถแจ้งได้นะคะ อยากได้ลายไหนแบบไหนเนาะสำหรับตัวรถนะคะ ตรงนี้ก็จะมี คิ้วกันสาดคิ้วกันแมลงให้นะคะสำหรับภายในจะเป็นคอนโซลสีดำตัดสีครีมนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสำหรับเลขไมล์เขานะคะ 116,859 กิโลเมตรนะคะ วิทยุ FM AM AUX USB เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลยนะคะ Air Auto แล้วก็เป็น เกียร์ออโต้เนาะเบาะนะคะเบาะก็เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะสำหรับด้านหลังตรงนี้นะคะ จะเป็นโซนเก็บของนะคะ มียางอะไหล่ให้ด้วยนะคะพร้อมอุปกรณ์เปลี่ยนยางอะไหล่นะคะ กระจกตรงนี้จะมีไล่ฝ้าหลังให้ครบเรียบร้อยเลยนะคะ เครื่อง 1,200 ซีซี ด้านท้ายตรงนี้ก็จะมีสปอยเลอร์หลังให้ไฟเบรกไฟเลี้ยว ไฟถอยมีให้ครบเลยนะคะ ไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องค่ะสำหรับตัวเครื่องนะคะ เป็นเครื่อง 1,200 ซีซีใช้เชื้อเพลิงเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยติดแก๊สเนาะเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ ลูกค้าระบบเบรก ABS มีให้ครบเลยนะคะ รถเครื่องเดิมนะ แล้วก็มาดูตรงเม็ดอาร์คเดิมคันหน้าเดิมนะคะ ไม่เคยชนหนักแน่นอนนะคะ ก่อนส่งมอบมีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมรับประกันหลังการขายให้อีก 1 เดือนหรือ 5,000 กิโลเมตรนะคะ คันนี้ Honda Brio นะคะ รุ่นปี 2013.2014 ราคาเพียง 199,000 บาท ฟังไม่ผิดค่ะ 199,000 บาท ผ่อน 3,800 บาท 84 งวด หรือจะผ่อน 4,200 บาท 72 งวด สามารถเลือกได้เลย สนใจจองติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0812386699 บริการทำสัญญาให้ทั่วไทยพร้อมบริการจัดส่งค่ะ